นาทีแห่งนี้เราเคยพบกัน เราเคยสัมพันธ์สาบานรักมันขวัญ กับเรียม เอาเสียงคลุย เป็นเสียงเรียกขานต่างสัญญาณ นัดหมาย
มันมีความลึกซึ้งกินใจแล้วก็หลากหลายในอารมณ์
อยากให้มาดูเวอร์ชันนี้นะคะ ภาพสวยมากๆเลยค่ะ ภาพใต้น้ำก็สวยนะคะ
คือทุกอย่างดึงเราเข้าไปอยู่ในโลกของขวัญเรียมกับแผลเก่าได้อย่างลงตัวจริงๆค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นบนจอภาพยนตร์ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุข ขอบคุณที่ทำหนังดีๆให้เราดูครับ
คืนใดคลุยดัง เรียมฟังเคยมา บัดนี้คลุยเรียกหา เรียมจากขวัญ มาคอย คอยคืนแล้ว คืนเล่า คอยแล้ว คอยเล่า
ทั้งขวัญแล้วก็เรียมด้วยเขาเล่นกันได้แบบรักกันจริงๆเราดูเราก็รู้สึกไปด้วยครับ
สงสารขวัญมากรู้สึกรักขวัญเลยค่ะ
ซึ้งมากค่ะอยากจะมีขวัญเป็นของเรียมเหมือนกัน
น้องใหม่เล่นออกมาได้เป็นเรียมอะครับการเล่นดราม่าอะไรเนี่ยก็แบบมาเต็มมากก็ขอชื่นชมเก่งมากๆเลยครับผม
เขาก็จะมีความสวยแล้วก็เสน่ห์แบบที่เขาเป็นเรียมพอเขากลายมาเป็นคุณหนูเขาก็สามารถทำให้เรารู้สึกว่าเขาก็ขึ้นมาได้
รำร้องเรียกเจ้าไปหา เป่าจนสิ้นเสียงอ่อนล้า เรียมไม่มา สักที
ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเสียงของกันนภัทรเมื่อไหร่ร้องออกมาแล้วมันกระแทกเข้าไปในใจอะครับ
พอมีเพลงเข้ามาด้วยน้ำตามันคลอหญิงแบบร้องไห้อะ
ฉากทุกฉากดีหมดแต่หนูประทับใจฉากสุดท้ายมากสุดจะร้องไห้แบบโฮเลยอะ
เป็นหนังที่ โดนทุกๆความรู้สึกนะครับ
อิ่มกับภาพยนตร์เรื่องนี้คือทุกคนถ่ายทอดออกมาได้ดีอะค่ะยังตาบวมอยู่เลย
เจ้าอยู่หนใด อยู่ไกลหรือไกล หรือรักเจ้าคลายเรียมจำได้หรือเปล่า แผลเก่า แผล รักที่สลัก กายใจ
มันเต็มความรู้สึกว่าเออความรักแท้ๆมันคือการเสียสละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประทับใจมากเลยค่ะ ไม่ได้ดูภาพยนตร์ไทยที่ดีแบบนี้มานานมากแล้ว
ดูแล้วก็ยังรู้สึกว่าเออมันโชคดีที่ได้ดูเวอร์ชันนี้
รับรองว่าทุกคนจะต้องประทับใจกับความรักของขวัญกับเรียมครั้งนี้ค่ะ
แผลเก่า สองพันสิบสี่ เวอร์ชันของหม่อมน้อย ดีขนาดไหนคุณต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองครับ
คลองที่เรียมเคยเที่ยวเคยท่อง เมื่อเราสองต่างว่ายต่างว่องล่องไหลไม่เว้น